สวัสดีครับก็ผมนายพิรยศเสือหงวนครับชื่อเปปเปอร์ To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสาม ครับ คือผมเชื่อว่าถ้าโครงการเนี้ยมันเปลี่ยนผมได้อะโครงการเนี้ยก็สามารถเปลี่ยนทุกคนได้เหมือนกัน ชีวิตตอนเด็กๆเราก็เป็นเด็กที่เราใช้ชีวิตไปวันๆพยายามหาความสนุกให้ตัวเองลองเล่นฟุตบอลลองไปซื้อของแพงๆเอามาใส่เอามาเตะดูแต่ไม่รอดพี่คนอื่นเขาเตะแบบโหซิกแซกเตะดีมากผมยังเลี้ยงบอลไม่ไปเลยผมก็เลยหนีไปเล่นบาสดีกว่าเพราะว่าเห็นพี่ชายเล่นบาสลองไปเล่นบาสดูก็ถนัดเพราะมีพี่สอนด้วยมันก็เลยแบบอยู่ดีๆก็แบบจับเข้ามือชูตสามแต้มลงผมก็ดีละเนี่ยทางเราแล้วอะลองไปฝึกเรื่อยๆไปเป็นนักกีฬาโรงเรียนดูจนพอผมอยู่ม.ปลายเนี่ยผมก็ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนแหละ จนมาเริ่มเจอเรื่องการเต้นแต่ว่าตอนแรกเราก็ยังเต้นโจ๊ะๆของเราอยู่เราก็เต้นแบบเหมือนสายย่อไปเต้นตามแบบงานบวชบ้างอะไรบ้างจนกระทั่งพี่สาวบอกว่าลองเปลี่ยนแนวดูไหมลองไปเต้นแบบแนวเกาหลีไหม ผมก็ลองดูแต่ผลตอบที่มันผลที่มันได้กลับคืนมาก็คือคนมันชอบเยอะสาวมันเข้ามา <laughs> ก็เลยลองคิดว่าเปลี่ยนแนวแล้ว เราไปอยู่ทางนี้ดีกว่า ถ้าเริ่มจริงๆผมเป็นเด็ก cover ตอนผมอยู่มัธยมต้นพยายามหาประสบการณ์เต้นกับเพื่อนชวนเพื่อนไปเต้นเพื่อนใหม่ในห้องก็ชวนลองไปเต้นกันดูแล้วก็ชอบมาก เรารู้สึกว่าเรา happy เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆแต่พอผมเริ่มอยู่ม สี่ ม ห้าผมเริ่มทิ้งมันไป หนีไปทำอย่างอื่นไปวาดการ์ตูนบ้างขายของหรืออะไรลองหาช่องทางให้ตัวเองดูจนกระทั่งครูโลตัสครับได้กลับมาชวนผมอีกรอบหนึ่งตอนผมอยู่ม ห้าว่าเปอร์ลองแข่ง To Be Number One Idol ไหมผมก็ลองดู ไม่มีอะไรจะเสีย
ตอนแรก ที่ต้องที่ต้องเป็นเปอร์ไหมเนี่ยยังไม่ได้คิดยังยังไม่ได้คิดว่าว่าจะต้องเป็นเปอร์ แต่เพียงแค่ว่าเปอร์เนี่ยมี first impression มากกว่าเด็กคนอื่น น้องเต้นเก่ง เวลาน้องเต้นน้องจะมีเสน่ห์ น้องเต้นด้วยความสุข น้องไม่ได้เต้นด้วยความอึดอัดพอน้องเต้นด้วยความสุขปุ๊บเนี่ยความสุขที่มันส่งออกมามาเลยถึงคนดูเท่านั้นเองค่ะ
การประกวดครั้งแรกของผมผมไปแข่งรอบที่ชลบุรีครับไปแข่งที่ชลบุรีผมคิดว่าผมไม่ติดจนเขาประกาศแล้วเขาก็บอกว่า ผมไม่ติด สักพัก มีพี่เดินมาสะกิดหลังผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกรอบนึงรอบที่กรุงเทพอยากให้น้องมาผมก็เลยไปบอกครูว่าเขาแบบเออเขาต้องอย่างอย่างนี้เขาแบบเขาชวนไปแข่งรอบกรุงเทพต่อครูก็บอกว่าเปอร์เขาพูดขนาดนี้แล้วอ่ะไปเถอะเผื่อได้ อ่ะไปก็ไปแล้วพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่า เหมือนผมได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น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  โอเคพอแข่งไปเริ่มคัดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ขึ้นไปร้องผมก็ตื่นเต้นทุกรอบเวลาผมขึ้น แต่มันติด โอเคผมติดสิบหกคนแล้ว ผมคิดในใจคำแรกที่ผมพูดกับตัวเองเลยนะมีงานทำแล้วเว้ยโอเคมีงานทำได้ที่เท่าไหร่ช่างมันสักพักเริ่มประกาศผลเริ่มไล่มาที่สามที่สองอ่ะผมยืนคู่กับแมนนี่แล้วสักพักที่หนึ่งอ้าวเหวอเลยที่หนึ่งคิดว่าจะได้ประมาณที่สามที่สี่อะไรอย่างงี้พี่แล้วผมก็ แบบอึ้งทำตัวอะไรไม่ถูกเลยพอผมได้ที่หนึ่งก็แม่ผมก็ภูมิใจเพราะแม่ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะทำได้ขนาดนี้ผมเห็นแม่ร้องไห้แบบว่าลูกคนนี้มันทำได้อย่างหนึ่งแล้วอ่ะผมก็เลยแบบว่าถ้าทางนี้มันเริ่มโอเคแล้วอ่ะผมก็จะปูไปทางนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้ามันมีโอกาสผมก็จะไปต่อเรื่อยๆผมว่า To be number one ให้ผมหลายอย่างมากนะผมไม่เคยคิดว่าเขาเขาจะให้ผมได้มากขนาดนี้ เขาให้ทั้งโอกาสช่องทางอื่นๆ ให้ประสบการณ์ให้ฝีมือในการร้องการเต้นของเราที่มากขึ้นให้เราพัฒนาบุคลิกให้ตัวเองได้มากขึ้น ให้เราได้อยู่กับทุกคนมากขึ้นได้อยู่เป็นสังคม ได้ทำงานร่วมกัน ได้พัฒนา อี คิว ไอ คิว ทุกอย่างเวลาเราแบบเวลาเราไปเข้าสังคมผมรู้สึกว่ามันได้ใช้จริงๆ ฝากถึงทุกคนนะครับก็ลองเปิดใจดูบางสิ่งบางอย่างผมรู้ว่าบางอย่างมันอาจจะเข้ามาแล้วเราเราจะไม่ได้ชอบแต่ถ้าเราลองทำแล้วมันอาจจะโอเคมากกว่าที่คิดลองเปิดใจทำดูก่อนครับถ้าลองทำแล้วมันไม่โอเคก็ค่อยๆออกมาแต่ถ้ามันโอเคก็ใส่ให้สุดเลยครับสู้ๆครับ